อันนี้ไม่ต้องไปหาอื่นไกลเลย
เออ
ครับ
แล้วจะบอกว่านักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สี่แยกคอกวัว ซึ่งเป็นที่ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลใหญ่ที่สุดใน
ค่ะ
อา
อาๆ
ประเทศไทย
ครับ
ปรากฏว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ เกลี้ยงแผงเลยแม้แต่เลขบัตรเขย่งเลขเก้าก็ยังหมดอะค่ะคุณผู้ชมแล้วตัวเลขที่ไปยึดโยงกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้า
อื ม จริงเหรอ? โอ้ ครับ
แต่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นคนที่
อาๆค่ะ
สามสิบ หรือเปล่า
อืม
ก็เกลี้ยงเหมือนกันนะคะเอามาดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ ลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณสี่แยกคอกวัวนะคะ ย่านนี้เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โอ้โห ปรากฏว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคัก ประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอย่างต่อเนื่อง แล้วตัวเลขที่นิยมถามหาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเลขที่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องผิดหวังนะคะ เพราะมันไปหมดแล้ว มันไม่รอแล้วนะคะ
ครับ
ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว บรรดาเซียนหวยมากว้านซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ แบบที่เรียกว่ามีเท่าไหร่เหมาหมด ทุ่มซื้อกันไม่อั้นเลยทีเดียวนะ
อืม
ทีนี้นักข่าวไปสอบถามแม่ค้าที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ เขาบอกว่าคือเกลี้ยงแผงมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาเกลี้ยงแผงนะ แล้วเลขที่นิยมเนี่ยก็คือเลขวันที่เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
อ๋อ
เลขสองสี่เนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ
เออ
เออ แล้วเลขที่นิยมรองลงมาก็คือลำดับนายกรัฐมนตรีคนถัดไปของประเทศไทยก็คือคนที่ สามสิบ
อ
ครับ
สามสิบ
า
ก็เกลี้ยงค่ะ
อ๋อ
พรรคการเมืองจำนวน
อาๆ
แปดสิบเอ็ด พรรคก็เกลี้ยงค่ะ จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านราย
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ก็เกลี้ยงค่ะ
คุณ
เออ
อา อ อะไรเกลี้ยงอีกคะ?
บัตรเขย่งเลขเก้าอ่ะ
อา
บัตรเขย่งก็มา
อา บัตรเครดิตก็
เออ
ก็เกลี้ยงค่ะกกตเจ็ดคนด้วยไหมไม่ต้องนะ
มา <chuckles> คุณ ดิฉันมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี เพราะประชาชนตื่นตัวเกี่ยวกับ
ตื่นตัว
การเลือกตั้ง
ตื่นตัวเออ
เออแต่มันสะท้อนได้นะมัน
อา
แล้วมันจะออกเลขไหนล่ะเนี่ย
สะท้อนได้ เออ
เยอะมากเลย
คุณบอกว่าตื่นตัวแต่ตัวเลขคนมาใช้สิทธิ์ยังน้อยกว่าปีห้าสี่เลยอะ
<laughs> ตื่นตัวไปซื้อสลาก
เออ
<laughs>
อ้าว ยังไม่หมดแน่นอน แต่ที่เป็นที่พูดถึงอีกก็ต้อง เออ อายุท่านอายุเท่าไหร่นะ
อายุใครคะ
อายุท่านประยุทธ์
อ๋อ
อ่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาบอกว่ามันก็มีเลข
นี่ไง
หกห้า ไงเป็นอายุของท่าน แต่ว่าคือมันออกบ่อยแล้วไอ้ หกห้าห้าหก เนี่ยมันสลับกันออกมา
อาๆ
สองสาม
ๆๆ
งวดแล้ว
ค่ะ
คนก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือยังไงดี งวดนี้ก็เลยไปนิยมตัวเลขที่ท่านประยุทธ์เนี่ยไปลงคะแนนเลือกตั้งแล้วกัน
อืม
ก็คือหนึ่งหกห้า
ค่ะ
อ้าวก็ไปซ้ำอีกอ่ะ
มันก็ไปหกห้า เหมือนกันอีก
เอ๊ะ
หนึ่งหกห้า เนี่ยมันอยู่ในบัญชีลง ลงคะแนนของท่านที่ลำดับที่ของท่านไง หนึ่งหกห้า
ค่ะ
นะครับ ท่านก็ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบ ใต้ทางด่วนซอยประดิพัทธ์ ห้า เขตเลือกตั้งที่ หก
อ้อ
เขตพญาไทมันก็เลย มันก็มี หกห้าห้าหก อีกอ่ะ คนก็เลยแบบ อ่ะ หนึ่งหกห้า แล้วกัน
อาๆดู
เอาก็แล้วแต่ละกันมาหลายเลข
ดูมีความเชื่อมโยงดีนะ
นะฮะ เอายังไม่หมด มันมีเรื่องของการขายเกินราคา ก็ต้องไปถามคนนี้นะฮะนายธนวัฒน์พลวิชัยนะฮะเป็นกรรมการแล้วก็เป็นโฆษกกองสลากเนี่ยนะครับก็ออกมายอมรับนะแม้ตอนนี้เนี่ยสลากเองมันก็ไม่ได้สูงกว่าในอดีตแต่ก็ยังมีการขายเกินราคาอยู่มีเก้าสิบบ้างหนึ่งร้อยบ้างต่อใบนะครับมาตรการในการที่ทำชุดเองเนี่ยสองใบขายเองเนี่ยนะที่ทำออกมาทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ดล้านฉบับก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งแต่ว่าราคาสลากไม่ลดลงเลยเพราะว่าแน่นอนยังมีผู้ที่เป็นผู้ค้าที่ไม่บริสุทธิ์ใจนี่แหละเอาเลขไปขายไปรวมกันเองนะฮะแล้วก็ผู้ค้าเลขก็รับต่อๆกันไปก็ไปขายต่อราคามันก็แพงอยู่ดี
อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ยังเป็นสองใบร้อยอยู่ดีแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นแปดสิบบาทหรอกนะครับ
อาๆ อาแสดงว่าไปช่วยไปช่วยรวมให้เขา
อืม
ถูกกฎหมายมากขึ้น
<laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าเลขที่กองสลากออกมามันก็ไม่ได้สวยไงผู้ค้าก็ไปรวมเลขเองรวบรวมชุดเองนะครับ
ค่ะค่ะ อา บอร์ดสลากบอกว่าคงต้องมาพิจารณาว่าจะใช้วิธีไหนให้ราคาสลากปรับลดลงแบบถาวรไปเลย
อืม
อา
ต้องมาหากันอีกทีว่าจะใช้วิธีไหนกันนั่นนะคะเช่น
ครับ
อาจจะพิมพ์สลากชุดคละเลขทั้ง เก้าสิบ ล้านใบ หรือทำผลิตภัณฑ์ใหม่ไปเลยให้เป็นทางเลือกของประชาชนลักษณะเหมือนหวยใต้ดินคล้ายๆหวยใต้ดินอย่าใช้คำว่าเหมือนคล้ายๆหวยใต้ดินแบบออนไลน์สองตัวสามตัว
อืม
อืม
นะโดยการทำผลิตภัณฑ์ใหม่กฎหมายใหม่เขาบอกเปิดทางไว้แล้วแต่ไม่ทันบอร์ดสลากชุดนี้เพราะว่าจะต้องหมดอายุตามคสช.ไปนะคะแต่บอร์ดสลากชุดนี้จะส่งไม้ต่อเรื่องผลิตภัณฑ์สลากใหม่ให้กับบอร์ดชุดใหม่พิจารณาส่วนจะสามารถออกผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่เมื่อไหร่อันนี้บอกว่าขึ้นอยู่กับการทำประชาพิจารณ์และความพร้อม ของสังคมค่ะเลขสองตัวสามตัวคุณพร้อมไหมอ่าเคยซื้อไหม
อืม นี่ นั่นสิ ซื้อซื้อไหมล่ะซื้อใช่ไหมนะฮะนี่คุณผู้ชมก็